สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาถึงมิถุนายน 2023 เนื่องจากว่าอ่านติดภารกิจนะคะ ก็อ่านให้ 2 เดือนควบเป็นความรักทั่วไปนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จภารกิจทุกอย่างก็เป็นปกตินะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line แอดนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายและขอขอบคุณนะคะ ที่ support Channel นี้เรื่อยมาอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยราศีเมษนะคะตะกี้ถ้าอ่านตะกี้แหมภาษาเก่ามากเลยรู้หมดเลยอายุเยอะ เมื่อสักครู่นี้อันนี้ก็เก่าอีกแหละนะคะ เอาเป็นว่าเมื่อกี้เนี้ยถ้าผู้อ่านขานผิดเป็นราศีมีนขอโทษด้วยนะ ราศีเมษนะคะ ราศีเมษราศีเมษนะลูกนะเอาล่ะ ราศีเมษเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานความรักทั่วไปโดยรวมกันเลยนะคะขอทราบพลังงานความรักทั่วไปโดยรวมราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนราศีเมษค่ะ ขอทราบพลังงานความรักราศีเมษนะคะ พฤษภาถึงมิถุนายน ไหนดูซิอู้ Energy Eight of Wands นะคะ ปฏิเสธไม่ได้มาว่ามันคือข่าวดีนะคะ Good News โอ้โห Energy เป็นทั้ง 10 เหรียญและ 10 ถ้วยนะ น่าสนใจมากๆเลยอ่ะ Energy ด้านหลัง The Lover นะคะ และ Energy Seven of Swords การตัดสินใจเลือก และ รักซ้อนซ่อนรัก หนักไปทางคู่ที่เป็นประเด็นอยู่พอสมควรนะคะ คนที่ห่างกันไปหรือที่บล็อกกัน หรือว่าใครนอกใจคุณ คุณนอกใจเขา ในช่วง2เดือนนี้เป็นช่วงของการสื่อสาร คุณจะได้รับข่าวจากเขานะคะ หรือเขาอาจจะส่งข้อความมาเองเลย นะทีนี้หน้าที่ของคุณก็คือคุณจะต้องตัดสินใจเลือกละ ว่าจะไปจมอยู่ตรงนั้นต่อ หรือว่าจะเริ่มใหม่กับคนที่เป็น life partner ของคุณจริงๆ Energy 10 เหรียญคนที่จบไปแล้วนะคะ จะมาสร้างความอึดอัดใจให้คุณอีกครั้งจะมารบเร้าจะมาขอกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาแล้วก็อาจจะยังคงทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยจากตรงนั้นได้ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะได้10ถ้วยจากรักครั้งใหม่นะคะ เป็นชาวธาตุไม้ นั่นหมายความว่ากับคนที่คุณหวังอ่ะหวังไปเถอะ ต่อให้กลับมาคบกันอีกครั้งมันก็จะเจ็บเหมือนเดิมนะ ขออภัยที่ต้องพูดตรงๆ คุณมีเกณฑ์การที่จะตัดเขาออกอีกครั้ง คุณจะลองเจ็บจนสุดก็ได้ พอเจ็บจนสุดแล้ว Five of Swords ออกมาบอกว่าคุณจะตัดเขาโดยที่เรียกได้ว่า เหมือนกับไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ใยดีตัดออกแบบ กับคุณกลับรู้สึกดีใจด้วยซ้ำว่า น่าจะเอาคนนี้ออกไปจากชีวิตได้นานแล้วอ่ะนะคะ แล้วคุณก็จะได้ความรักที่ดี อย่างน้อยๆคุณก็ได้ความรักตัวเองความเคารพตัวเองกลับคืนมานะคะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เขามักจะ take คุณเหมือนกับเป็น option นะเหมือนเป็นของตายอยู่ตลอดอะไรแบบนี้ In the near future ถ้ากลับมาก็เหมือนเดิมแหละนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าก็คุณยังอยู่ตรงนี้อยู่เสมอไง เดี๋ยวมีอะไรใหม่มาก็ไปแล้วค่อยกลับมาอีก ไอ้ตรงนี้แหละที่มันทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายๆ ครั้งการพยายามให้คำปรึกษาโดยบอกว่าโดยใช้การ motivate นะ หลายๆ ครั้ง มันก็ได้ผลสำหรับบางคนที่เขารักตัวเองมาก แต่กับบางคนที่เขาตกหลุมรักกับเคมีในหัวกับอดีตกับคนคนนั้นน่ะซึ่งคนที่ดีเนี่ยมันตายไปแล้ว แต่คนที่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นธาตุแท้ มันเป็นเรียกได้ว่านิสัยดิบที่คุณเจออยู่เนี่ยหนักหนา จะต้องเจอหนักสักหน่อยถึงจะตัดใจได้นะถึงจะกลับมารักตัวเองได้ แล้วก็มองดูตัวเองในกระจกก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวว่ะประมาณนี้แล้วคุณจะดีขึ้น เพราะว่า New Beginning กำลังเริ่มขึ้น แต่มันจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้วยเนี่ยมันอยู่ในมือคุณ คุณตัดสินใจดีแล้วหรือยังว่าคุณต้องการทำความฝันคุณให้เป็นจริงมากแค่ไหน เพราะว่า Energy Nine of Cups มันคือ wish come true ซึ่งมันขึ้นอยู่กับคุณไงคะ คุณเป็นคนถือถ้วยนะคะ คุณถือชะตากรรมชีวิตคุณเองเอาไว้ ตัดสินใจได้ มีเกณฑ์ว่ามีเฮนะ คุณจะได้แต่งงานกับคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆนะ แต่คุณจะต้องพ้นวิบากตรงนี้อีก 1-2 เดือนนี้นะคะ เหมือนบางคนเนี่ยก็กำลังจะให้โอกาสคนเก่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะจบแบบเดิมนะคะ แล้วก็รอเริ่มต้นใหม่ได้เลย ขออภัยที่พูดตรงๆนะ ทีนี้ผู้อ่านเข้าใจมันเจ็บนะคะ แต่ว่ามันจะหายเชื่อเถอะ แล้วคุณจะเข้มแข็งยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเลย คุณจะไม่รู้สึกอะไรอีกอะกับคนที่จะเข้า มาในชีวิตเนี่ยคุณก็จะป้องกันตัวเองได้ดีด้วยเรียกว่ามีภูมิแล้วมีภูมิแล้วนะคะ คนโสดมีคนให้คุณต้องตัดสินใจเลือกนะคะคนหนึ่งคุณชอบมากแต่ครอบครัวคุณไม่ชอบนะคะเนี่ยเอเนจีออกมาบอกเลยว่ามีเกณฑ์ดีลกับชาวธาตุ น้ำกรกฎพิจิกมีนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ ธาตุไฟได้หรือว่าคุณอาจจะต้องดีลกับ2 vibration คนหนึ่งคุณจะได้เจอเขาผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะอีกคนหนึ่งเจอกันผ่านทางเพื่อนฝูงครอบครัวนะคะ ค่อนข้างจะหนักกว่าทางเพื่อนฝูงครอบครัวแนะนำให้นะคะจะเป็น2เคส แล้วก็อาจจะเป็นรักระยะทางไกลซึ่งเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็ได้เพราะไม่ได้ขึ้นมาเป็นการ์ดฝั่งยุโรปนั่นหมายความว่าคุณอยากได้คนแบบไหนคุณก็จะได้คนแบบนั้นแหละนะคะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าหลายๆท่านก็จะมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นคุยเร็วๆนี้หรือว่าคนที่เริ่มต้นคุยถ้ามีอยู่2คนนะคะคุณก็จะตัดออกได้ง่ายๆจะตัดสินใจเลือกว่า commitment กับใครได้แล้วในช่วง 1-2 เดือนนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีคนที่มีครอบครัวเข้ามาติดพันและครอบครัวเขาอะวุ่นวายกับคุณอะไรอย่างเงี้ยอดีตภรรยาเก่าอดีตสามีเก่าเขาเนี่ยวุ่นวายจะทำให้คุณอึดอัดเนี่ยมันจะมีส่วนทำให้คุณได้ต้องตัดสินใจง่ายขึ้นตัดออกนะหรือว่าจะเจอลักษณะแบบนี้เข้ามานะคะในท้ายที่สุดคุณจะต้องเลือกสิ่งที่คุณต้องการที่สุดแหละ The Lover นะคะ Energy Seven of Swords คนนี้มันเป็นฝั่งคุณ ตัดสินใจเลือกให้ดีนะแอบแอบรักแอบแอบเลือกแล้วก็ตัดสินใจให้ดีเรามีสิทธิ์เลือกไม่ใช่ว่าเราจะไปนอกใจคือยังไม่ได้เป็นแฟนเราก็ต้องเลือกเขาเองก็เหมือนคุณแหละเขาก็มีตัวเลือกแต่ท้ายที่สุดคุณจะเจอคนที่เลือกกันและกันอยู่นะคะความไม่ชัดเจน มองดูแล้ว ความไม่ชัดเจนผู้อ่านมองดูว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วย เขาค่อนข้างจะฟังเสียงคนรอบข้างเยอะเกินไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า จริงๆเหมือนตอนนี้คุณก็มีคนคุยแต่คนที่คุณรู้สึกด้วยเขาไม่ชัดเจนถามว่าไม่ชัดเจนเพราะอะไรเพราะคนรอบข้างเขามีส่วนทำให้เขาลังเลใจในตัวคุณ หรือถ้าเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียเขาอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกไม่ค่อยยังไม่ค่อยอินกับคุณมากนักในการพูดคุยการสื่อสารมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้น นะคะเขาค่อนข้างไปโฟกัสตรงจุดอื่นมากกว่านะดูโดยรวมแต่ว่าคนที่คุณไม่ได้คาดหวังไม่ได้วิ่งไล่ตามคนคนนี้เรียกได้ว่าในอีก 1-2 เดือนนี้จะเผยตัวแล้วก็จะเสนอตัวเข้ามาถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขานะคนคนนี้จะเป็นเนื้อคู่นะแล้วก็เป็นความรักที่ดีมากด้วยนะคะคนนี้ความรักที่คุณจะได้นะคุณจะได้คนที่อาจจะไม่ค่อยตรงสเปคสักเท่าไหร่แต่ไปไปมามาแล้วเขาพยายามที่สุดเลยที่จะเป็นคนที่ใช่ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าขอบคุณนะที่ให้โอกาสตัวเองที่เปิดโอกาสได้คบคนคนนี้ เพราะในท้ายที่สุดจอม trigger เนี่ยจะเปิดเผยตัวให้คุณรู้นะคะ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยมันไม่ชัดเจน เพราะว่าเขาเองก็มีนอกมีในเหมือนกันแหละนะคะ คุณเองก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน In the near future ใครดีใครได้ ใครทำเพื่อตัวเองก่อนมีความสุขก่อนนะคะ บอกไว้เลย ทีนี้เอาคนมีคู่ห่วงอะไรมั่งไหมห่วงเรื่องความน้อยใจ ความอึดอัดครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ความในใจที่เคยคุยกันนะคะ ไม่ได้คุยกันเหมือนเมื่อก่อนค่ะเพราะว่ากลัวว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกไม่สบายใจ มันดีในช่วงแรก แต่มันจะไม่ดีในช่วงถัดไปนะคะ ดังนั้นถ้ามีอะไรไม่สบายใจคุยกันเลย คุยกันด้วยความรักความเข้าใจ แล้วก็คุณมีเกณฑ์การจะได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวในเร็วๆนี้ มองไม่เห็นการแต่งงานแต่เห็นการครอบครัวก่อน แต่ว่าเห็นการมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าอาจจะตัดสินใจมั่นกันก่อน แล้วก็อยู่กันก่อนค่อยแต่งเป็นเรื่องปกติเลยลูกไม่ต้องกังวล นะคะ เพราะยังไงได้แต่งอยู่แล้วอนาคตน่ะนะคะ มันได้แต่งอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต้องไปเคลียร์สถานการณ์ความรู้สึกในใจลึกๆของคุณทั้งคู่ให้ดี อย่าเก็บมันไว้เป็นปม เพราะในภายภาคหน้ามันจะเป็นปัญหาที่หลังในความสัมพันธ์นะคะทำคนที่ใช่ของเราวันนี้ให้มันใช่มากยิ่งขึ้น ดีกว่าไปทำให้มันกลายเป็นคนไม่ใช่แล้วไปแอบคบใครอีกคนหนึ่งนะคะ มันจะไม่ดีนั่นเอง พลังงานมันอยู่ที่ตัวคุณนะคนนี้นะคะ ตัวเขายังดีอยู่ยังรักยังมั่นคง แต่คนคนนี้ Nine of Cups เขาไม่ค่อยหวานเนาะไม่ค่อยสวีทหวานเท่าไหร่ มันทำให้คุณน้อยใจหลายเรื่องแหละ เรื่องเงินเรื่องทองด้วยก็เช็คให้ดีๆนะคะ เช็คให้ดีๆ ดูภาพรวมใช่ไหมนอกเหนือจากเรื่องเงินเรื่องทองอะไรของเขาแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องอื่นมันมีไหมที่ไม่ดีนะคะ อะไรที่อยากให้เขาปรับก็ลองดูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันหน่อย Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะหนนี้ โอเคฮันนีมูนเห็นไหมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดินทาง ได้ท่องเที่ยว ได้มีความสุขนะ แล้วก็ได้สร้างครอบครัวอันนี้สำคัญนะคะ True Love ความรัก รักแท้กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณหรือว่าเข้ามาแล้วล่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ให้มองหาและมองให้เห็นคนที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆ แล้วคุณจะเจอ อย่าหลอกตัวเอง อย่าสร้างภาพมายาคติในใจ จนทำให้คุณพลาดรักที่ดีไปนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่ อย่างที่บอกไปแล้ว2 vibration เนาะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ การสร้างครอบครัวด้วย สิ่งใหม่ๆดีๆกำลังจะเข้ามา แล้วก็มีเกณฑ์การจะได้มีชีวิตใหม่ มีบุตร มีลูกด้วยนะคะสำหรับบางท่าน เป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ